โอเค อันนี้โจทย์ที่1นะครับ เมื่อหลอดไฟ ดวงที่ 1 ดับ หลอดไฟดวงที่ 2 จะติดนะครับผมโอเคเมื่อหลอดไฟ ดวงนี้ดับ หลอดไฟดวงนี้ก็จะติดนะครับ โอเคครับผม ส่วนโค้ดก็จะประมาณนี้เลยครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ กดช็อตโอเคสำหรับส่วนในโจทย์ข้อที่ 2 นะครับ เมื่อ เราจะมีตัวเป็นวัดค่าอย่างนี้นะครับผม โอเค เมื่อค่าไปถึงที่ condition ที่ 2 นะครับ อธิบาย condition ที่ 1 ก่อน condition ที่ 1 นะครับ ไฟดวงหนึ่งจะดับนะครับผมและไฟดวงที่ 2 ก็จะติดนะครับ ส่วน เมื่อเป็น condition อันที่ 2 นะครับ ไฟดวงแรกจะดับนะครับ ส่วนไฟดวงที่ 2 จะติดนะครับผม และเมื่อเป็น condition คนที่ 3 นะครับ ไฟทั้ง 2 ดวงจะดับนะครับโอเค แล้วก็ต่อมาจะเป็น condition 4 นะครับ ไฟทั้ง 2 ดวงจะติดนะครับผมประมาณนี้เลย ส่วนโค้ดก็ นี่ครับ โค้ดในการทำงานของโจทย์ที่ 2 โอเคในส่วนของโจทย์ที่ 3 นะครับ อุปกรณ์ที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือมอเตอร์นะครับผม เมื่อเรากดปุ่มแล้วนะครับ ทั้งหลอดไฟและมอเตอร์นะครับผมจะทำงานนะครับ นี่ครับ ในส่วนของหน้า LCD ก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้เลยนะครับรีเลย์ ส่วนบรรทัดด้านบนจะเป็นบอกค่าของหลอดไฟนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นของปุ่มนะครับผม เมื่อเรากดอีกหนึ่งทีนะครับ หลอดไฟและตัวมอเตอร์ก็จะดับนะครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อเรากดค้างนะครับ ก็จะหน้าจอทั้งหมดก็จะหยุดทำงานครับผม โอเคนี่ประมาณนี้ครับผม แต่เมื่อเรากดปุ่มอีกทีหนึ่งก็จะติดนะครับ และก็นี่คือส่วนของโค้ดในตอนที่ 3 นะครับ การทำงานของโค้ดก็จะประมาณนี้เลยครับผม